กฎไวยากรณ์ที่ควรรู้ข้อที่ สามสิบสาม นะครับนั่นก็คือ past perfect past perfect นะครับ ประธานต้องบวกด้วย had นะครับผม had และก็ต้องตามมาด้วยกริยาช่อง สาม เท่านั้น เช่นประโยคว่า they had played football last Sunday พวกเขาได้เล่นฟุตบอลเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ถึงแม้จะไม่มีคำว่าวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ ให้ดูคำว่า had had แล้วก็ตามมาด้วยกริยาช่อง สาม ก็ทราบแล้วว่าเป็น past perfect
มาเรียนกันต่อหน้าที่ สามสิบสาม นะครับ ของหนังสือที่ชื่อว่า Fly with English นะครับ ของชั้นป สอง เป็นหนังสือเรียนนะครับ คำสั่ง look จงดู read จงอ่าน and และ tick tick ก็คือจงติ๊กหรือจงทำเครื่องหมายนะครับนะ เครื่องหมายถูก O R อ่านว่า O แปลว่าหรือ หรือทำเครื่องหมาย cross ก็คือเครื่องหมายกากบาทหรือเครื่องหมายผิดนั่นเองนะครับ ประโยคนี้ว่า what can you see in this picture you คุณ can สามารถ see ดูนะครับ what อะไร คุณสามารถดูอะไร in ใน this picture ภาพนี้ ในภาพนี้คุณสามารถดูอะไร ซูเป็นคนพูดนะครับ หัวหยักอย่างนี้ ผมหยักศกอย่างนี้คือชื่อว่าซู อันนี้คือแซมนะครับ คุณครูแซม อ่า คุณครู อ่า คุณครูลีนะครับนะ มิสเตอร์ลี ส่วนนักเรียนที่สวมหมวกนี่ชื่อแซม นักเรียนไว้ผมหน้าม้านี่ชื่อเมย์นะครับ แล้วก็ลิงนี่ชื่อแม็กซ์นะครับ นกแก้วชื่อเพกซ์นะครับ แล้วหุ่นยนต์นะครับ หุ่นยนต์ชื่ออะไรไม่ทราบ โอเคครับผมดาคราวนี้เราก็มาดูนะครับ May is eating เมย์กำลังกินนะครับนะ ก็เลยขีดเครื่องหมายถูก นี่ครับคนนี้ชื่อเมย์กำลังกิน กินอะไรเอ่ยดูภาพไกลคุณครูดูไม่ค่อยออกเหมือนกัน ข้อที่สองครับ May is sitting next to Bill เมย์กำลังนั่งอยู่ติดกันกับบิลนะครับ ไม่ใช่นะครับนะนี่นั่งติดกันอยู่กับแซมนะครับ คนสวมหมวกเนี่ยเราต้องรู้จักตัวละครด้วยนะครับนะ ดังนั้นตรงนี้ตอบผิดนะครับ คือขีดเครื่องหมาย cross นะครับ หรือเครื่องหมายกากบาท ข้อที่สามครับ Miss Lee is watching T V Miss Lee ซึ่งเป็นคุณครูนะครับกำลังดูทีวี นี่ Miss Lee คนนี้ครับ กำลังดูทีวีไม่ใช่นะครับนะกำลังอ่านหนังสือนะครับ Miss Lee เขียนเครื่องหมายผิดนะครับนะ cross ครับ Sam is drinking Sam กำลังดื่มนะครับ ดื่มอะไรก็แล้วแต่ Sam นี่นะครับนะ is drinking ถูกต้องเลยนะครับนะกำลังนั่งดื่ม นะครับ ถูกต้องครับแซม ข้อที่ห้าครับ The robot is eating หุ่นยนต์นะครับกำลังกินหรือกำลังรับประทาน หุ่นยนต์รับประทานได้หรือครับ รับประทานไม่ได้นี่หุ่นยนต์กำลังนอนอยู่นะครับนะ ก็ขีดเครื่องหมายผิดนะครับ Max and Pex are standing Max นะครับก็คือชื่อของลิง Pex นะครับชื่อของนกแก้วนะครับกำลังยืนกันอยู่ทั้งสองคนทั้งสองตัว Max นะครับกำลังยืน Pex ก็กำลังยืนถูกต้องนะครับ ขีดเครื่องหมายถูก จบนะครับตามภาพ ต่อไป let's practice นะครับ เรามาฝึกหัดหรือมาฝึกซ้อมกันเถอะ Let's practice ประธานเจ็ดตัวนะครับ I we you they he she it ขาด we กับ you ไปนะครับนะ he she it นะครับเป็นเอกพจน์บุรุษที่สาม I เป็นเอกพจน์บุรุษที่หนึ่ง you we they นะครับนะเป็นพหูพจน์บุรุษที่สาม เป็นที่สองก็ได้ที่สามก็ได้นะครับนะ They คู่กับ are ครับ he she it นะครับคู่กับ is ส่วน I นั้นคู่กับ am นะครับนะ verb to be แล้วก็ตามด้วยกริยา ing นะครับ ในที่นี้ตัวอย่างคือกริยาให้กับว่า eat eat แล้วก็เป็น eating นะครับ I am eating he she it is eating they are eating you are ใส่ you เข้าไปด้วยนะครับ eating we ด้วยนะครับนะ we are eating นะครับสามคำนี้ คุณครูเพิ่มเติมเข้าไปนะครับ นี่นะครับนะ I am eating an apple ฉันกำลังกินแอปเปิลนะครับหนึ่งผลนะครับต้องใส่ an He is eating an apple เขากำลังกินแอปเปิลหนึ่งผล She is eating apples หล่อนกำลังกินแอปเปิลหลายผล หลายผลเติม s นะครับ แต่ผลเดียวนี่ใส่ an นำหน้านะครับ เพราะ apple เป็นคำที่ขึ้นต้นด้วยเสียงสระ It is eating apples นะครับ มันกำลังกินแอปเปิลหลายผล They are eating an apple พวกเขากำลังกินแอปเปิลผลเดียวนะครับ แบ่งกันกิน We are eating apples นะครับ พวกเรากำลังกินแอปเปิลหลายผลเยอะแยะนะครับ You are eating an apple คุณกำลังกินแอปเปิลหนึ่งผลเป็นต้นนะครับ คุณครูไม่ได้เขียนคำแปลให้ แต่แปลให้สดๆแล้วนะครับเมื่อกี้ ขอบคุณท่านผู้ชมสองท่านนะครับ ที่กำลังรับชมอยู่ในขณะนี้ ภาพคุณครูเล็กเหลือเกินนะครับ โอเคครับผม มาเรียนกันต่อ จบหน้า สามสิบสาม นะครับ
ฟังดูแล้วเข้าชม ช่วยระดมแชร์ก็ขอขอบคุณ ด้วยความตั้งใจที่ครูมอบให้ท่านก็การุณ ช่วยอุดช่วยหนุนให้ช่องกับผมครูอภินันท์ต้องขอขอบคุณ